คุณต๋ง รวิทัศน์และคุณกีตาร์ พิรนันท์ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับคุณต๋งเตรียมเพลงมาแล้วครับตั้งใจฟังให้ดีนะ พรานล่อเนื้อเชิญครับ
เจ้าอยากคิ้วให้พี่เจ้ายิ้มนี่ทีเหมือนเจ้าจะมีรักอารมณ์ อยู่เรียมให้เงามีที่เจ้าชื่นชม อกเรียมก็ตรมตรมเพราะคมตาเจ้า เรียมภาวะพะวงเรียมคิดทนงแล้วเรียมก็คงหลงตายเปล่าดังพระล้อเนื้อเงื้อแล้วเล็งเพ่งเอา อยู่ใจให้เมาเมาแล้วยิ่งนั่นแหละ หนาวสอนเล็งเพ่งเอาทุกสิ่งหากเจ้าหมายยิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแผล เงื้อลมแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำอุราเจ้าเงียเจ้างาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนักหนาเงื้อแล้วลาเลิกไป เจ็บหญิงสิ่งใดใหญ่ไม่ยิงพี่เอ๋ยหนาวสอนเล็งเพลงเงาทุกสิ่งหากเจ้าหมายยิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแผล เงื้อละแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำมูราเจ้าเงื้อเจ้างาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนักหนาเงื้อแล้วลาเลิกไป เจ็บหญิงสิ่งใดใหญ่มีหญิงพี่เอ๋ยวงใหญ่ไม่หญิงพี่เอ๋ย
น่ารักจังเลยนั่นคือคุณต๋งนะครับ100ในหัวมา W ครับเหลืออีกหนึ่งคน พร้อมนะครับ คุณกีตาร์กับเพลง I Believe เชิญครับ
Hey, oh, I feel the heat around me. I feel the beat surrounds me. Has this been for real, I wonder? No need for hesitation. It's time for celebration. Will this be the night I'm waiting for? When angels fall in love, heaven knows, does it show? If Love will last for eternity. Set me on fire. I believe in love, and like the stars above, they shine and they shine over me. Set me free. I believe in you, and that our love is true. Oh, I believe, I believe. How could have doubt was meant to be everything, and if it was in front of me, you really touched, you left me up in the sky. So I believe in love, oh, baby. I believe in you. I believe in love, and like the stars above, they shine and they shine on me. Set me free. I believe in you, and that our love is true. Oh, I believe, I believe. Oh, I believe, I believe.
ยอดเยี่ยมมากครับ ยอดเยี่ยมมากครับ เอาละครับ คุณต๋งหรือว่าคุณกีตาร์เชิญโหวตครับ 101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ โอ้โห ไอ้ยา53 ต่อ 48 ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is เงินสด 50,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี ถามคุณว่าคุณพร้อมไหมที่จะเป็นเจ้าของเงิน 10 ล้านบาทครับคุณกีตาร์
แน่นอนค่ะ
มีคำแนะนำให้กับ ศิลปินในค่ายของคุณในอนาคตไหมครับ
ก็ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะคะ เราคงเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกันค่ะ
รายการเนี้ยไม่ได้อาศัยแต่การร้องเพลงอย่างเดียวนะ คือต้อง entertain คนได้ด้วย ซึ่ง พี่มั่นใจว่าพี่ entertain ได้ดีกว่า
ยอมรับไหมครับ คุณกีตาร์
ก็ความมั่นใจของพี่ก็จะทำให้พี่เป็นศิลปินที่ดีในสังกัดของต้าได้ค่ะ
<laughs> เยี่ยม คิดให้ดีนะครับ ผมจะนับถอยหลังแล้วนะครับ จาก 3 เส้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 50,000 บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ 3 2 1 หมดเวลาเก็บเงินครับ ทั้งคู่ปฏิเสธเงิน 50,000 บาทของเรานะครับนั่นแปลว่า1คนจะเข้าสู่รอบต่อไปเข้าไปใกล้เงิน10 ล้านบาทมากขึ้นและอีก1คนต้องกลับบ้าน มือเปล่านะครับ และ The Winner Is ในรอบนี้ ก็คือ คุณกีตาร์ครับ ขอเสียงดังๆให้คุณกีตาร์เลยครับ และแน่นอนครับคุณต๋องยอดเยี่ยมมากน่ารักมากๆครับขอเสียงดังๆให้คุณต๋องด้วยนะครับ